มีบ้านหลังหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรอคอยการมาถึงของผู้นำ แต่ทว่าผู้นำส่วนใหญ่กลับเลือกที่จะไม่มา เหตุใดจวนอย่างเป็นทางการจึงกลายเป็นสถานที่ที่น้อยคนนักจะกล้าพำนักอยู่จริง ณ ริมถนนพิษณุโลก ในย่านที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของประวัติศาสตร์อย่างนางเหลิง มีคฤหาสน์หลังหนึ่งตั้งตระหง่านอย่างเงียบงัน สง่างาม ทว่าแฝงเร้นไว้ด้วยความเดียวดายที่จับต้องได้ ผู้คนในยุคปัจจุบันรู้จักมันในนามบ้านพิษณุโลก บ้านพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทย แต่ชื่อนั้นเป็นเพียงบทบาทล่าสุดที่มันได้รับ ก่อนหน้านี้มันคือบ้านบรรทมสินธุ์เคหาที่เปรียบดังวิมานบนดิน ซึ่งถือกำเนิดขึ้นจากความรักและพระเมตตาที่คุณอันล้นพ้น เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์องค์ที่ 6 แห่งราชวงศ์จักรี ในยุคสมัยที่สยามประเทศกำลังเปิดรับอิทธิพลตะวันตก ศิลปะและสถาปัตยกรรมเบ่งบานถึงขีดสุด ที่ดินผืนงามย่านนางเหลิงผืนนี้ได้ถูกพระราชทานให้แก่ข้าราชบริพารคนสนิท ผู้มีนามว่า พระยาอนิรุทธเทวา หรือหม่อมหลวงฟื้นพึ่งบุญ ท่านคือผู้น้องของเจ้าพระยารามราคบสองพี่น้องผู้ถวายชีวิตรับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทมาตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์หม่อมหลวงฟื้นไม่เพียงแต่เป็นข้าราชการผู้มีความสขุม เยือกเย็นและจงรักภักดีอย่างหาที่เปรียบมิได้ แต่สิ่งที่ทำให้ท่านเป็นที่จดจำและเลื่องลือไปทั่วทั้งแผ่นดินคือ ความรูปงามของท่าน หม่อมหลวงเนื่องนินรัตน์ผู้เคยมีโอกาสได้ยนโฉม ได้บรรยายความงามนั้นเอาไว้ว่า งามเหมือนเทวามาจากสวรรค์ ดูไปทั้งตัวสวยไปทั้งนั้น สมแล้วที่ท่านชื่ออนิรุทธเทวา ความงามของท่านนั้นราวกับไม่ใช่บุรุษเดินดิน หากแต่เป็นเทพบุตรที่จุติลงมา และด้วยพระเมตตาที่คุณอันยิ่งใหญ่นี่เอง รัชกาลที่ 6 จึงมีพระราชประสงค์ที่จะสร้างบ้านให้สมเกียรติและสมกับความงามของข้าราชบริพารคนโปรด พระองค์ถึงกับทรงร่างแบบคฤหาสน์พระราชทานด้วยพระองค์เอง ก่อนจะมอบหมายให้มาริโอ ตามาญโญ สถาปนิกชาวอิตาเลียนคู่พระทัย ผู้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกไว้ทั่วพระนคร เช่น พระที่นั่งอนันตสมาคม และทำเนียบรัฐบาล เป็นผู้สานต่อจินตนาการนั้นให้กลายเป็นความจริง ราวปีพุทธศักราช 2461 การก่อสร้างจึงได้เริ่มต้นขึ้น อิฐทุกก้อน ปูนทุกอนูถูกหล่อหลอมขึ้นด้วยความตั้งใจที่จะให้ที่นี่เป็นที่สุดแห่งเคหาสน์และเมื่อแล้วเสร็จในปี 2464 คฤหาสน์หลังงามก็ได้รับนามพระราชทานอันไพเราะว่า บ้านบรรทมสินธุ์ชื่อที่มีความหมายลึกซึ้งถึงการพักผ่อนของพระนารายณ์ผู้บรรทมเหนือเกษียรสมุทรเป็นชื่อที่คู่ควรกับบ้านที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเทวาผู้เป็นเจ้าของ สถาปัตยกรรมของบ้านบรรทมสินธุ์นั้นเป็นรูปแบบกอธิกอย่างเวนิสหรือเวเนเชียน กอทิก มันแตกต่างจากสถาปัตยกรรมตะวันตกอื่นๆในสยามที่มักจะดูหนักแน่นและทึบตัน แต่บ้านบรรทมสินธุ์กลับมีความโปร่งเบา อ่อนช้อย ด้วยซุ้มโค้งยอดแหลม การประดับตกแต่งปูนปั้นที่หรูหราวิจิตรและการจัดวางพื้นที่ที่คำนึงถึงสุนทรียะอย่างสูงสุด มาริโอ ตามาญโญออกแบบบ้านหลังนี้ โดยใช้แนวคิดประดุจฉากละคร เขาไม่ได้วางตัวอาคารหลักไว้ตรงหน้าประตูทางเข้าพอดี แต่จงใจวางให้เยื้องไปเล็กน้อย เพื่อที่ว่าเมื่อแขกผู้มาเยือนขับรถผ่านประตูเข้ามา พวกเขาจะไม่ได้เห็นบ้านทั้งหลังในทันที แต่จะได้เห็นมุมมองที่สง่างามที่สุดของตัวตึกเสียก่อน เป็นการค่อยๆเผยความงามทีละน้อย ก่อนที่รถจะวนมาจอดที่หน้ามุกกลาง เมื่อก้าวเท้าแรกเข้าไปภายใน จะพบกับโถงทรงกลมที่ตกแต่งอย่างงดงาม แต่มีเพดานโดมที่ค่อนข้างต่ำ นี่คือความจงใจของสถาปนิกที่ต้องการบีบอัดความรู้สึกของผู้มาเยือน ให้รู้สึกอึดอัดเพียงชั่วครู่ แล้วจึงคลายทุกสิ่งออกเมื่อเดินต่อไปยังโถงบันไดหลัก ณจุดนั้นเอง พื้นที่ทั้งหมดจะเปิดโล่งขึ้นสู่เบื้องบน เพดานที่สูงโปร่งถึง3ชั้น บันไดไม้ที่ถอดยาวขึ้นไปอย่างสง่างาม และแสงสว่างที่สาดส่องลงมา ทั้งหมดนี้สร้างความรู้สึกอ่ออาน่าทึ่งและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน ในยุคสมัยของพระยาอนิรุทธเทวา บ้านบรรทมสินธุ์คือศูนย์กลางของชีวิตชีวา ที่นี่เคยเต็มไปด้วยเสียงดนตรี เสียงหัวเราะ และการพบปะสังสรรค์ของผู้คนชั้นสูง มันคืออนุสรณ์ที่มีชีวิตแห่งความสำเร็จและความรุ่งโรจน์ที่สุดแห่งหนึ่งในสยามประเทศ ภาพความสุขในวันวานเหล่านั้น ช่างแตกต่างจากความเงียบสงัดที่จับขั้วหัวใจในปัจจุบันเหลือเกิน คฤหาสน์หลังนี้ถูกสร้างขึ้นบนรากฐานแห่งความรักและพระเมตตาจากองค์พระมหากษัตริย์ มันคือโลกทั้งใบของบุรุษผู้ได้ชื่อว่างามดุจเทวา แต่กงล้อแห่งประวัติศาสตร์ไม่เคยหยุดหมุน และชะตากรรมก็ไม่เคยส่งเข้าข้างใครตลอดไป เมื่อสิ้นรัชกาลที่ 6 แสงสว่างที่เคยสาดส่องมายังบ้านบรรทมสินธุ์ก็เริ่มริบหรี่ลง และเมื่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 มาถึง โลกทั้งใบของพระยาอนิรุทธเทวาก็พลิกผันไปตลอดกาล แล้วบ้านที่เคยเป็นดั่งวิมานของเทพบุตร จะยืนหยัดอยู่ได้อย่างไร เมื่อโลกของมนุษย์ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง วันเวลาแห่งความรุ่งโรจน์ของบ้านบรรทมสินธุ์จบสิ้นลงพร้อมกับรัชสมัยของผู้พระราชทาน เมื่อสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดผ่านสยามประเทศในปีพุทธศักราช 2475 โครงสร้างอำนาจเก่าได้สั่นคลอนและพังทลายลง กลุ่มขุนนางและข้าราชบริพารที่เคยมีอิทธิพล รวมถึงพระยาอนิรุทธเทวาก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงบทใหม่ คฤหาสน์ที่เคยเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งพระเมตตาและอำนาจบารมี บัดนี้กลับกลายเป็นอนุสรณ์ของยุคสมัยที่ผ่านพ้นไป ความครึกครื้นและเสียงหัวเราะได้เลือนหายไป ถูกแทนที่ด้วยความเงียบและความไม่แน่นอน บ้านบรรทมสินธุ์ไม่ได้เป็นศูนย์กลางของสังคมชั้นสูงอีกต่อไป มันกลายเป็นเพียงสมบัติส่วนตัวขนาดใหญ่ที่ดูจะผิดที่ผิดทางในโลกยุคใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้น กาลเวลาผ่านไป ท่ามกลางไฟสงครามมหาเอเชียบูรพาที่คู่รุ่นขึ้น รัฐบาลในยุคนั้นได้เล็งเห็นถึงทำเลที่ตั้งและความสง่างามของคฤหาสน์หลังนี้ จึงได้มีการขอซื้อบ้านและที่ดินส่วนหนึ่งเพื่อใช้ประโยชน์ในราชการ บ้านบรรทมสินธุ์ได้เปลี่ยนมือจากเจ้าของเดิมเข้าสู่การครอบครองของรัฐ บทบาทแรกในฐานะทรัพย์สินของแผ่นดิน คือการเป็นบ้านรับรองแขกเมือง และพร้อมกันนั้นเอง ชื่อของมันก็ถูกเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลจากบ้านบรรทมสินธุ์นามอันไพเราะที่สะท้อนถึงตำนานและเกียรติยศส่วนตัว ถูกเปลี่ยนเป็นชื่อที่เรียบง่ายและไร้ซึ่งเรื่องราวว่า บ้านพิษณุโลก เพียงเพื่ออ้างอิงตามชื่อถนนที่ตัดผ่านอยู่เบื้องหน้า มันคือการลบตัวตนเดิม การล้างประวัติศาสตร์ส่วนบุคคลออกไป เพื่อสวมทับด้วยหน้าที่ใหม่ในฐานะฟันเฟืองรัฐ บ้านพิษณุโลกได้ทำหน้าที่รับรองแขกบ้านแขกเมืองอยู่หลายปี แต่บทบาทที่แท้จริง ซึ่งจารึกภาพของมันลงไปในความทรงจำของคนไทยทั้งประเทศนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นในโลกของการเมือง หากแต่เกิดขึ้นบนแผ่นฟิล์ม ในปีพุทธศักราช 2523 คฤหาสน์หลังนี้ได้รับเลือกให้เป็นสถานที่ถ่ายทำฉากสำคัญของภาพยนตร์เรื่องบ้านทรายทอง วรรณกรรมอมตะของกอสุรางคนาง บ้านพิษณุโลกได้กลายสภาพเป็นบ้านทรายทองที่พำนักของหม่อมพันรายหรือคุณหญิงแม่ผู้สูงศักดิ์และแล้วฉากที่เป็นดั่งภาพจำแห่งยุคสมัยก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ภาพของพจมาน พินิจนันทัน เด็กสาวผู้มีสายเลือดสูงส่ง แต่ตกยากที่หิ้วฉลอมเพียงใบเดียว แล้วก้าวเดินอย่างเดียวดาย เข้ามาสู่เขตคฤหาสน์อันโออาและเย็นชา ภาพนั้นได้สลักลึกลงไปในใจของผู้ชมทั่วประเทศ บ้านพิษณุโลกไม่ได้เป็นเพียงฉากหลังอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นตัวละครสำคัญตัวหนึ่ง มันคือสัญลักษณ์ของบ้านผู้ดีเก่า ที่ซึ่งเต็มไปด้วยความลับ ความขัดแย้งทางชนชั้น และเรื่องราวอันซับซ้อนที่ซุกซ่อนอยู่หลังกำแพงสูง ผลกระทบจากภาพยนตร์นั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะคาดคิด สำหรับคนไทยจำนวนมาก ภาพจำของบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของพระยาอนิรุทธเทวาอีกต่อไป แต่คือบ้านทรายทองในจินตนาการ มันกลายเป็นมาตรฐานของคฤหาสน์ผู้ดีเก่าที่ปรากฏในสื่อต่างๆ นับแต่นั้น ความงามสง่าแบบเวเนเชียน กอทิกถูกผูกโยงเข้ากับเรื่องราวโศกนาฏกรรมและความรักของพจมาน นี่คือผลกระทบสองด้านที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ในด้านหนึ่ง ภาพยนตร์ได้ทำให้บ้านพิษณุโลกกลายเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่คนทั้งชาติรู้จักและรู้สึกผูกพันทำให้มันรอดพ้นจากการถูกหลงลืมหรือถูกทุบทิ้งไปตามกาลเวลา แต่อีกด้านหนึ่ง เรื่องราวที่แต่งขึ้นก็ได้กลืนกินประวัติศาสตร์จริงของมันไปจนเกือบหมดสิ้น จิตวิญญาณดั้งเดิมของบ้านบรรทมสินธุ์สถานที่ซึ่งสร้างขึ้นด้วยความรักเพื่อเทวาเดินดิน ได้ถูกเขียนทับด้วยเรื่องราวของความขัดแย้งและน้ำตาจากบทภาพยนตร์ บรรยากาศของบ้านดูเหมือนจะซึมซับเอาพลังงานเหล่านั้นไว้ ความรู้สึกหรูหราแต่เย็นชา โออาแต่แฝงเร้นด้วยความเศร้า ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนใหม่ที่สาธารณชนรับรู้ และแล้วเมื่อเงาของโลกมายาจางลง รัฐบาลก็ได้มีมติครั้งสำคัญในปีพุทธศักราช 2522 พวกเขาเห็นควรให้บูรณะปฏิสังขรณ์คฤหาสน์หลังนี้อย่างเต็มรูปแบบ ไม่ใช่เพื่อใช้เป็นบ้านรับรองแขกหรือฉากถ่ายหนังอีกต่อไป แต่เพื่อยกระดับมันขึ้นสู่สถานะสูงสุด นั่นคือการกำหนดให้ที่นี่เป็นบ้านพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ จากบ้านส่วนตัวของข้าราชบริพารสู่ฉากละครในความทรงจำ บัดนี้มันกำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจบริหารของประเทศ แต่ไม่มีใครทราบเลยว่า การตัดสินใจครั้งนี้กำลังจะปลุกตำนานบทใหม่ของบ้านพิษณุโลกขึ้นมา ตำนานที่ไม่ใช่เรื่องของความรักหรือละคร แต่เป็นเรื่องของเสียงกระซิบในความมืด และพลังงานลึกลับบางอย่าง ที่รอคอยการมาถึงของผู้นำอย่างเงียบเชียบอยู่ภายใน การบูรณะครั้งใหญ่ได้เสร็จสิ้นลง บ้านพิษณุโลกถูกชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง งดงามและโออายิ่งกว่าเดิม พร้อมสำหรับบทบาทอันทรงเกียรติที่สุดในประวัติศาสตร์ของมัน บัดนี้ที่นี่ไม่ใช่เพียงคฤหาสน์เก่าหรือฉากในภาพยนตร์อีกต่อไป แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดฝ่ายบริหาร จวนพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย และนายกรัฐมนตรีท่านแรกที่ให้เกียรติเข้าพำนักอย่างเป็นทางการ คือพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ผู้นำผู้ทรงบารมีและเป็นที่เคารพยำเกรงในยุคสมัยนั้น การย้ายเข้าของท่านเปรียบเสมือนการเริ่มต้นศักราชใหม่ เป็นการยืนยันสถานะของบ้านหลังนี้อย่างสมบูรณ์ แต่แล้วตำนานบทใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิดก็ได้เริ่มต้นขึ้นในความเงียบงันของค่ำคืนแรก มีเสียงร่ำลือที่ถูกเล่าขานต่อกันมา ไม่ใช่ในฐานะบันทึกทางราชการ แต่เป็นคำกระซิบในหมู่ข้าราชการระดับสูง และสื่อมวลชนที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ว่ากันว่าพลเอกเปรมได้ทดลองพำนักในบ้านพิษณุโลกเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้น บางกระแสว่าเพียงหนึ่งคืน บางกระแสก็ว่า2-3 วัน แต่ผลลัพธ์นั้นเหมือนกัน ท่านได้ตัดสินใจย้ายกลับไปยังบ้านสี่เสาเทเวศอันคุ้นเคยอย่างกระทันหัน ทิ้งคฤหาสน์ที่เพิ่งบูรณาเสร็จสิ้นให้ว่างเปล่าอีกครั้ง ไม่มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการใดๆออกมา และความเงียบงันนั่นเองที่เปิดพื้นที่ให้กับจินตนาการและความหวาดกลัว เรื่องเล่าจากผู้ที่เคยเข้าไปสัมผัสบรรยากาศภายในบ้านในช่วงเวลานั้น ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันถึงความวังเวงที่ผิดปกติ แม้จะประดับประดาด้วยโคมไฟระย้าและเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง แต่กลับมีความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านออกมาจากกำแพง เป็นความเย็นที่ไม่ใช่ไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศ บ้างก็ว่าได้ยินเสียงแปลกประหลาดในยามวิกาล เสียงเหมือนคนเดินบนพื้นไม้ชั้นบนทั้งที่ไม่มีใครอยู่ หรือเสียงคล้ายการลากเก้าอี้ในห้องโถงที่ว่างเปล่า เรื่องเล่าเหล่านี้ได้ก่อกำเนิดอาถรรพ์บ้านพิษณุโลกขึ้นมา ตำนานที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมืองไทยสมัยใหม่ไปโดยปริยาย เบื้องหลังตำนานนี้คืออะไรกันแน่ นี่คือจุดที่เรื่องราวแยกออกเป็นสองทาง ทางหนึ่งคือเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น และอีกทางคือเรื่องของการเมืองที่ซ่อนเร้น เสียงเล่าในทางลี้ลับกล่าวว่า ดวงวิญญาณของเจ้าของเดิม พระยาอนิรุทธเทวาอาจยังคงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ ท่านเป็นข้าราชบริพารในระบอบเก่า ผู้ได้รับพระราชทานบ้านหลังนี้ด้วยความรักจากองค์พระมหากษัตริย์ การที่ผู้นำทางทหารจากระบอบใหม่เข้ามาพำนัก อาจเป็นการรบกวนความสงบสุขของเจ้าที่เจ้าทาง บ้านประถมศิลป์ถูกสร้างขึ้นเพื่อเทวา ไม่ใช่สำหรับสามัญชนผู้กุมอำนาจรัฐ นี่คือเสียงที่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์กระแสหลัก เป็นเสียงของความเชื่อที่หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมไทย ทว่ายังมีอีกเสียงหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง เสียงแห่งเหตุผลและความเป็นจริงทางการเมือง มีการวิเคราะห์กันว่า หรือเรื่องราวอาถรรพ์ทั้งหมดอาจเป็นเพียงคำอธิบายที่สละสลวยที่สุด บ้านพิษณุโลกอาจมีปัญหาในเชิงปฏิบัติ ระบบรักษาความปลอดภัยอาจไม่รัดกุมเท่าบ้านสี่เสาเทเวศ หรือการออกแบบภายในที่หรูหราแบบโบราณ อาจไม่สะดวกสบายสำหรับการใช้ชีวิตและการทำงานของผู้นำในยุคปัจจุบัน การย้ายออกด้วยเหตุผลว่าบ้านเฮียนนั้น ย่อมสร้างความเสียหายทางการเมืองน้อยกว่า การยอมรับว่ารัฐบาลได้ใช้จ่ายงบประมาณมหาศาลไปกับบ้านที่นายกรัฐมนตรีไม่ต้องการจะอยู่ เรื่องจริงกับเรื่องลวงจึงพันธนาการเข้าด้วยกันจนแยกไม่ออก ความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ได้กลายเป็นเกราะกำบังให้กับเหตุผลทางการเมืองได้อย่างแนบเนียน ตำนานดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อนายรัฐมนตรีในยุคต่อๆมา ส่วนใหญ่ต่างก็เลือกที่จะใช้บ้านพักส่วนตัว และมาใช้บ้านพิษณุโลกเพียงเพื่อประกอบพิธีการหรือจัดงานรับรองเป็นครั้งคราวเท่านั้น จนกระทั่งการมาถึงของนายรัฐมนตรีชวน หลีกภัย ท่านได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ ท่านย้ายเข้ามาพำนักที่นี่อย่างต่อเนื่องตลอดวาระการดำรงตำแหน่ง ว่ากันว่าท่านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย นอนหลับเพียงคนเดียวในห้องนอนใหญ่ที่กว้างขวาง ท่ามกลางประวัติศาสตร์และความเงียบสงัดของคฤหาสน์ การพำนักอยู่ของท่านชวน หลีกภัยได้กลายเป็นข้อเท็จจริงที่ท้าทายตำนานทั้งหมด เหตุใดท่านจึงอยู่ได้โดยไม่มีปัญหา เป็นเพราะบุคลิกที่สงบและเรียบง่ายของท่านไม่ไปรบกวนพลังงานใด ๆ งั้นหรือ หรือแท้จริงแล้วมันเป็นข้อพิสูจน์ว่าเรื่องราวอาถรรพ์ทั้งหมดเป็นเพียงแค่จินตนาการที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา การกระทำของท่านไม่ได้ทำลายตำนานลง แต่กลับทำให้มันซับซ้อนยิ่งขึ้น บ้านพิษณุโลกจึงดำรงอยู่ในสองสถานะพร้อมกัน ในทางกายภาพมันคืออาคารของรัฐ แต่ในทางจิตวิญญาณ มันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกครอบงำด้วยเรื่องเล่าลี้ลับ แล้วถ้าหากแก่นกลางของเรื่องนี้ พลังงานลี้ลับที่ทุกคนหวาดกลัวนั้น ไม่เคยมีอยู่จริงตั้งแต่แรกล่ะ ถ้าทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง แล้วตัวตนที่แท้จริงของบ้านหลังนี้คืออะไรกันแน่ ลองจินตนาการถึงโลกอีกใบหนึ่ง โลกคู่ขนานที่เส้นเวลาของประวัติศาสตร์ บิดเบือนไปเพียงเล็กน้อย ในโลกใบนั้น บ้านบรรทมสินธุ์ไม่เคยถูกขายให้กับรัฐบาล บางทีทายาทของพระยาอนิรุทธเทวาอาจจะรักษาไว้เป็นสมบัติของตระกูลต่อไป หรืออาจถูกขายให้กับเอกชนผู้มั่งคั่งที่หลงไหลในศิลปะ หรือในฉากที่น่าเศร้าที่สุด มันอาจถูกทิ้งร้างให้ทรุดโทรมลงตามกาลเวลาจนถูกรื้อถอนเพื่อสร้างตึกสมัยใหม่ขึ้นมาแทนที่ หากสัญลักษณ์ใจกลางเรื่องราวนี้ บ้านพิษณุโลกในฐานะจวนนายกไม่เคยเกิดขึ้น สังคมและวัฒนธรรมไทยในปัจจุบันจะเป็นอย่างไร สิ่งแรกที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน คือภูมิทัศน์ทางการเมือง ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะขาดสัญลักษณ์ที่เป็นรูปธรรมและเต็มไปด้วยเรื่องเล่าเช่นนี้ รัฐบาลในยุคหลังอาจจะสร้างทำเนียบนายกรัฐมนตรีที่เป็นอาคารสมัยใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะ เป็นสถานที่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งาน เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยี และการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด แต่ไร้ซึ่งจิตวิญญาณและประวัติศาสตร์ มันจะเป็นเพียงอาคารสำนักงานที่ผู้นำแวะมาพักอาศัย หรือไม่เช่นนั้น ประเพณีที่นายกรัฐมนตรีพำนักในบ้านส่วนตัวของตนเอง ก็จะกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ไม่มีใครตั้งคำถาม บ้านสี่เสาเทเวศก็จะเป็นเพียงบ้านของพลเอกเปรม ไม่ใช่สถานที่ที่ท่านหนีกลับไปจากจวนที่เป็นอาถรรพ์การตัดสินใจของผู้นำว่าจะอยู่ที่ไหนจะกลายเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ใช่บททดสอบความกล้าหาญหรือความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่สื่อมวลชนและสาธารณชนคอยจับตามอง ประเด็นเรื่องอาถรรพ์ที่คอยสร้างสีสันและกลบเกลื่อนความขัดแย้งทางการเมืองก็จะหายด้วย การวิพากษ์วิจารณ์เรื่องงบประมาณการซ่อมบำรุงก็จะตรงไปตรงมา ปราศจากเรื่องเล่าลี้ลับมาเป็นเกราะกำบัง ในโลกที่ปราศจากบ้านพิษณุโลก ประวัติศาสตร์การเมืองไทยอาจจะดูมีเหตุมีผลมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน มันก็จะสูญเสียมิติทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อนและน่าค้นหาไปอย่างน่าเสียดาย ผลกระทบที่สำคัญไม่แพ้กัน คือผลกระทบต่อความทรงจำทางวัฒนธรรม หากไม่มีบ้านพิษณุโลก ภาพยนตร์เรื่องบ้านทรายทองในปี 2523 จะต้องใช้คฤหาสน์หลังอื่นเป็นสถานที่ถ่ายทำ แน่นอนว่าอาจจะมีบ้านหลังอื่นที่สวยงามไม่แพ้กัน แต่จะมีที่ไหนที่สามารถมอบบรรยากาศของความโอ่อ่าที่แฝงด้วยความเย็นชา ความสง่างามที่เจือปนด้วยความเศร้าได้ทัดเทียมกับที่นี่ ภาพจำของบ้านทรายทองในหัวของคนไทยก็จะเปลี่ยนไป สถาปัตยกรรมแบบเวเนเชียน กอทิกอาจไม่ถูกผูกโยงเข้ากับวรรณกรรมอมตะเรื่องนี้ ความทรงจำร่วมของคนทั้งชาติในเรื่องเล็กๆ แต่สำคัญเรื่องนี้จะแตกต่างออกไปจากความเป็นจริงที่เราอยู่ จินตนาการบนฐานข้อมูลนี้สร้างภาพของโลกคู่ขนานที่ดูสมเหตุสมผล แต่ก็แห้งแล้งกว่าความเป็นจริง มันคือโลกที่สัจจะและเหตุผลอยู่เหนือเรื่องเล่าและความเชื่อ แต่โลกของเราไม่ได้เป็นเช่นนั้น ในความเป็นจริง บ้านพิษณุโลกยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิม พร้อมกับตำนานทั้งหมดที่มันแบกรับเอาไว้ การคงอยู่ของมันและเรื่องเล่าอาถรรพ์ที่แยกจากกันไม่ขาด พิสูจน์ให้เห็นพลังของเรื่องเล่าที่มีต่อสังคม ตำนานเหล่านี้อาจไม่ใช่เรื่องจริง แต่อารมณ์ความรู้สึกที่มันกระตุ้น ความกลัว ความสงสัย ความเคารพยำเกรง นั้นเป็นของจริงอย่างที่สุด เรื่องราวเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นเครื่องมืออธิบายสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้ เป็นช่องระบายความตึงเครียดทางการเมือง และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทำให้สถานที่แห่งหนึ่งมีความหมายมากกว่าแค่ก้อนอิฐและปูน การที่เรายังคงเล่าขานเรื่องอาถรรพ์บ้านพิษณุโลกกันอยู่ ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม มันสะท้อนให้เห็นว่าในส่วนลึกแล้ว เราต่างโหยหาเรื่องราวที่ลึกลับและยิ่งใหญ่กว่าชีวิตประจำวัน เราต้องการพื้นที่ให้จินตนาการได้โลดแล่น ต้องการเชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่วิทยาศาสตร์และการเมืองไม่สามารถให้คำตอบได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว การดำรงอยู่ของบ้านพิษณุโลก พร้อมกับตำนานของมัน จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของอาคารหลังหนึ่งอีกต่อไป มันได้กลายเป็นบทเรียนขนาดใหญ่ที่รอให้เราเข้าไปถอดรหัส จากบ้านบรรทมสินธุ์อนุสรณ์แห่งความรักที่พระมหากษัตริย์รังสรรค์ให้แก่บุรุษผู้งามดุจเทวา สู่ฉากจำในบ้านทรายทอง ที่ซึ่งมันได้สวมบทบาทเป็นสัญลักษณ์ของสังคมชั้นสูงในโลกมายา และสุดท้ายในนามบ้านพิษณุโลก จวนนายกที่อำนาจทางการเมือง ความเชื่อเรื่องลี้ลับได้โคจรมาพบกัน เรื่องราวทั้งหมดของคฤหาสน์หลังนี้ได้พิสูจน์ถึงแก่นสารสำคัญข้อหนึ่ง นั่นคืออำนาจของเรื่องเล่า เรื่องราวที่มนุษย์สร้างขึ้น มีพลังในการกำหนดความหมายและคุณค่าของสถานที่ ทรงพลังยิ่งกว่าข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ใด ๆ และตำนานนั้นก็ไม่เคยหลับไหล มันเพียงรอคอยที่จะถูกปลุกขึ้นมาใหม่ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนผ่านอำนาจ วันนี้วงจรแห่งตำนานได้หมุนมาบรรจบอีกครั้ง เมื่อประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 นามว่าอนุทิน ชาญวีรกูล คำถามเดิมๆที่เคยถูกถามผู้นำในอดีตก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ท่านจะย้ายเข้าไปพำนักในบ้านพิษณุโลกหรือไม่ นี่ไม่ใช่แค่คำถามเรื่องการเลือกที่พัก แต่เป็นบททดสอบเชิงสัญลักษณ์ การตัดสินใจของผู้นำคนใหม่ได้กลายเป็นอีกหนึ่งบทบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ของบ้านหลังนี้ และเช่นเดียวกับผู้นำส่วนใหญ่ในยุคหลัง ท่านได้เลือกที่จะพำนักในบ้านส่วนตัวที่คุ้นเคย ปล่อยให้จวนหลวงหลังนี้คงความสงบและลึกลับต่อไป การตัดสินใจดังกล่าวแม้จะตั้งอยู่บนเหตุผลของความสะดวกสบาย แต่ในทางกลับกันมันคือการยอมรับในพลังของตำนานโดยปริยาย เป็นการแสดงความเคารพต่อเรื่องเล่าที่สั่งสมมานานหลายทศวรรษ เพราะการไม่เข้าไปอยู่คือการปล่อยให้เรื่องราวดำเนินต่อไปโดยไม่ถูกท้าทาย บ้านพิษณุโลกจึงยังคงเป็นจวนนายกที่รอคอยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สถาปัตยกรรมของมันยังคงงดงาม แต่คุณค่าที่แท้จริงกลับอยู่ที่เรื่องราวซึ่งมองไม่เห็น และท้ายที่สุดแล้วคำถามสำคัญอาจไม่ใช่ว่าใครจะกล้าเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น แต่เป็นเรื่องราวของบ้านหลังนั้นต่างหากที่ได้เข้ามาอยู่ในใจของเราทุกคนอย่างถาวร
พบกันใหม่ หากยังไม่ตาย ใน BDEAD ไม่เป็น ก็ตาย